เคยได้ยินเรื่องเล่าห้องน้ำสาธารณะไหม เรื่องมันเกิดกับเพื่อนของฉันเอง ชื่อเอ็ม วันนั้นเอ็มเดินทางไกลแล้วปวดท้องหนักมาก เลยแวะเข้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว ปั๊มแทบจะไม่มีคน เอ็มรีบวิ่งเข้าห้องน้ำหญิง พอเข้าไปก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนจ้องอยู่ข้างหลัง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก รีบทำธุระให้เสร็จๆไป จังหวะที่กำลังล้างมือ เอ็มได้ยินเสียงเคาะประตูห้องน้ำด้านใน ก๊อกก๊อก เอ็มก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าคงมีคนรอเข้าห้องน้ำ แต่พอเอ็มล้างมือเสร็จกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังและถี่กว่าเดิม ก๊อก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  เอ็มเริ่มใจไม่ดี เลยถามออกไป มีใครอยู่ข้างในไหมคะ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ เอ็มกลัวจนขนลุกซู่ รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่คิดชีวิต พอออกมาถึงรถ เพื่อนอีกคนถาม เป็นอะไร ทำไมหน้าซีดขนาดนั้น เอ็มเล่าทุกอย่างให้ฟัง เพื่อนก็บอกว่า เมื่อกี้ฉันก็เห็นผู้หญิงชุดขาวเดินเข้าไปในห้องน้ำนะ แต่ไม่เห็นออกมาเลย เอ็มกับเพื่อนรีบขึ้นรถแล้วขับออกไปอย่างเร็ว ทั้งสองคนสาบานว่าจะไม่แวะปั๊มน้ำมันนั้นอีกเลย ใครที่เดินทางคนเดียวตอนกลางคืน ระวังห้องน้ำปั๊มน้ำมันให้ดีนะ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่ที่รอเราอยู่